หนูไปทำเครื่องให้มันแรงๆได้ไหมเนี่ย
ได้ ดูดิ
อุ้ยดูดิ
เจ็ดแสนหนูเจ็ดแสน
นี่หนึ่งแสน
ใช่ต่างกันเยอะนะ แต่งเต็มก็ได้เนี่ยแต่งเครื่องก็แพงอยู่ อย่างละแสนอะ เหมือนซื้อละสามคันอะ
หนูเอาแบบแรงๆอ่ะ
อะไรก็เจ็ดแสนนั่นไง
ไม่ถ้าคันนี้ไปแต่งก็แต่งได้ปะให้มันแรงขึ้น
ได้ได้ ใส่เทอร์โบใส่อะไรนั่นแหละเงิน หมดเยอะอยู่นะ แต่เราไม่ค่อยได้ทำอะไรแล้วเราแต่งคันขี่แต่มอเตอร์ไซค์ก็พอ ขวาขวาขวาเลย เอ้ย เข้าโค้งดีว่ะ ขับรถได้อยู่ไหมขับรถเอาเรื่องอยู่นี่
ไปไงหอดปะซิกแซกซิกแซก
เออ อื้อหืออื้อหือ ว่าเล่นตักเสาอะไรดูละ <laughs> สะกิดแล้วหนึ่ง ตกน้ำแล้วหนึ่ง <laughs> เลยเลยเลยอ๋อ <laughs> อันนี้คือวิธีการจอดรถ ที่ถูกต้องใช่ไหม
ใช่
โอเค มานี่ตามมานี่ นี่พาไปดูทะเล ทะเลก็มีชีวิต เหมือนเจอบ่อยนะทะเลเนี่ย แต่ตรงนี้เคยมาไหมฮะ
ไม่เคย
ไม่เคยมาเลยเหรอ
หนูจะเอามาใครอะไม่มีใครมามาหรอก
นี่ไง ก็พี่พามานี่ไง เห็นบ้านหลังเมื่อกี้นี่ป่ะ
ไหน
บ้านป้าบ้านป้า
อ๋อ บ้านเอาอีกแล้วเหรอนั่นก็บ้านลุงนี่ก็บ้านป้า
โอ้ ป้าวีนาเอ้ย
เอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นยังไงเห็นขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวตกนะเฮ้ย นี่ดีกีตาร์ให้แล้วไม่ร้องเหรอ
หึ
ดีกีตาร์ให้แล้วเนี่ยไม่ร้องเหรอ
ไม่เห็นมีเสียงเขาดนตรีเลย
อ๋อเหรอ เอาดิเอาดิ
วิวิจารณ์ด้วยนะ
พี่จานได้ได้
เธอกินอะไรถึงได้น่ารักขนาดนี้ เธอไม่ยิ้มเธอได้ต่อใจเสียเหลือเกินก็เขินเลย เธ ทำอะไรถึงได้ดูดีขนาดนี้ แค่เธอหันมาก็ใจชาแทบละลาย ไม่ไหวเลย หาทางไม่เจอ หลงเธอไปแล้ว แล้วใจเธอยังว่างหรือเปล่า ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใคร กับคนนี้ต้องการอะไรฉันยอมหมด ขอจองได้ไหมจองได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใคร ก็เธอใช้คำว่าน่ารักสิ้นเปลืองทนไม่ไหวต้องขอจอง ที่ยังไม่มีเจ้าของพอหอจองไว้ได้ไหมเธอน่ะเป็นหวัดหรอทำให้ฉันติดได้ไงอะแฮมมาแฮมมาแฮมไม่รู้ว่าเป็นอะไรไอจามันไม่ดีงั้นขอไอจีฉันได้ไหม
อืม ร้ายกาจ
หึ
ร้ายกาจ
ว่าไงครับ
เพราะ
เพราะอะไรถึงร้อง
เปล่า แล้วใครเป็นโทรศัพท์แถวนี้วะ นายกมันอยู่แถวนี้วะ
หูทิพย์เหรอ
เปล่าเหมือนได้ยินเสียงโทรศัพท์ คือ ดีนะเนี่ยร้องเพลง จริงเลยจริงๆพูดจริงๆจากใจ
แต่แต่หนูต้องเหมือนหนูต้องหัดอีกเยอะเพราะว่าเสียงมันยังดูแบบไม่มั่นคงอ่ะ อืมวันนั้นน่ะหนูเจ็บคอด้วยมั้งมันมันรู้สึกว่ามันเหมือนมันร้องได้ไม่เต็ม
อืม
คอเพราะว่ามันเจ็บ
ตอนนี้ผมก็เจ็บคอนะแต่ก็ร้องได้อยู่มั้ง ฉันก็อยากจะรู้ว่าเธอคนเดียวเท่านั้น มีใครในใจมากไปกว่าฉัน แต่สิ่งที่เธอได้รู้ว่าคนเดียวเท่านั้น คือฉันไม่มีใคร ฉันก็อยากจะรู้ว่าเธอคนเดียวเท่านั้น มีใครบ้างไหม เข้ามาในใจก็อยากจะรู้ว่าเธอเท่านั้น ฝันถึงใคร อยากจะบอกรัก ให้เข้าใจ กันอยากให้เธอคนเดียวเท่านั้นมาเข้าใจ อยากจะบอกรัก ในทุกทุกวัน แค่อยากให้ฉันคนเดียวคนนี้ ฝันไปไกล เอ้ย ไอ้คนฉันอยู่พอมีสิทธิ์บ้างไหม ที่จะทำหน้าที่เป็นแฟนของเธอได้ไหม เธอต้องการอะไรฉันก็พร้อมจะให้ เธออยากไปที่ไหนฉันจะพาเธอไป ในหัวใจมีแต่เธอเท่านั้น สุดหัวใจมีแต่เธอเท่านั้นฉันขอสัญญาจะไม่ทำให้เจ็บช้ำ จากนี้ไปจะรักแต่เธอเท่านั้น คนเดียว อยากจะบอกรัก ให้เข้าใจ กัน อยากให้เธอคนเดียวเท่านั้น มาเข้าใจ อยากจะบอกรัก ในทุกทุก วันอยากให้ฉันคนเดียวคนนี้ ฝันไปไกล เฮ้ ไอ้คนอย่างฉันจะพอมีสิทธิ์บ้างไหม ที่จะทำหน้าที่เป็นแฟนของเธอได้ไหม เธอต้องการอะไรฉันก็พร้อมจะให้ เธออยากไปที่ไหนฉันจะพาเธอไป ในหัวใจมีแต่เธอเท่านั้น ก็สุดหัวใจมีแต่เธอเท่านั้นฉันขอสัญญาจะไม่ทำให้เจ็บช้ำ ก็จากนี้ไปจะรักแต่เธอเท่านั้น คนเดียว ที่จาดา คนเดียว วันนี้ร้องให้ฟังสองเพลง
ครับ
วันหน้าค่อยฟังอีก โอเค
ได้ครับ
ได้ครับ ดูก่อน อ๋ออ๋ออ๋อ เคยฟังเพลงอันนี้ไหม จำฉันได้หรือเปล่า
ใครของใครอ่ะ
ของ อะไรวะ
ชื่อมันคุ้นๆนะ
ของคิดอะ
เนี่ยลองร้องหนูหนูจำชื่อไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ดูหาเนื้อแป๊บนึง ลืมเนื้อ ลืมตอนลืมตอนลืมตอน ยังไงวะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
<laughs> หนูหนูหนูชอบเพลงที่อาโกยจะร้อง
เหรอ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ผิดเนื้อเนี่ยมันมาอ้าวพออ่านข้างเริ่มต้นมันไม่ใช่แล้ว เจอละ อ่ะ พร้อม พร้อมยังมาทีนี้เต็มเพลง
มา โอเค
เจอละเจอสักที คนที่เคยห่วงกลายเป็นห่างเหิน คนที่เคยร่วมเดินกลับกลายเป็นลืมลง คนที่เคยคุ้น กลายเป็นไม่คุ้นเคยเหตุใดจึงเมินเฉย ฉันไม่เข้าใจ แค่เราไม่รักกัน ใช่ไหมที่เธอเฉยชา วันนี้คนแปลกหน้าแค่ถามมาทักทายจำฉันได้หรือเปล่า ที่เราเคยรักกัน และนับจากวันนั้น ในใจของฉันไม่เคยลืมจำฉันได้หรือเปล่า ไม่เคยเราหวนคืนแค่อยากเพียงรื้อฟื้นความทรงจำที่หายไป รักที่เคยมีกลายเป็นบางมา เป็นแค่เพียงช่องว่างส่วนเกินในจิตใจ วันที่เคยส่ง กลายเป็นต้องเสียใจ ไม่เหลือแม้เยื่อใย ในความผูกพัน แค่เราไม่รักกัน ใช่ไหมที่เธอเฉยชา วันนี้คนแปลกหน้าแค่ผ่านมาทักทายจำฉันได้หรือเปล่า ที่เราเคยรักกัน และนับจากวันนั้น ในใจของฉันไม่เคยลืมจำฉันได้หรือเปล่า ไม่เคยเราหวนคืน แค่อยากเพียงรื้อฟื้นความทรงจำที่หายไป เธอก็คงจะลืมฉันได้ง่าย มันไม่มีความหมายในวันที่สายเกิน รักที่เรามันจบวันนี้ไม่อาจร่วมเดินแต่มันคงไม่ยากเกิน อยากจะขอให้เธอไม่ลืมกัน จำฉันได้หรือเปล่า ที่เราเคยรักกัน และนับจากวันนั้นในใจของฉันไม่เคยลืม จำฉันได้หรือเปล่า ไม่ค่อยเราหวนคืนแค่อยากเพียงรื้อฟื้นความทรงจำที่หายไป จำฉันได้หรือเปล่า ไม่ค่อยเราหวนคืน แค่อยากเพียงรื้อฟื้นความทรงจำที่หายไป สิ่งเดียวที่ขอขอแค่เธอ <laughs> ยังไม่ลืม
ท่อนเมื่อกี้มีหัวเราะได้วยเหรอ original เหรอเนี่ย
ใช่ใช่ผมเป็น original
สุดยอดครับ
เฮ้ยมีตบมือด้วย เนี่ยขอคำถามแล้วทีนะ
อ่ะ
<laughs> คำถามมันก็ต้องมีคำตอบถูกไหม ยัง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 ไม่ถามดีกว่า
อ้าว
อ่าจากตอบแล้วแล้วดิ
อ่ะถามมาดิถามอะไร
เอา
<laughs>
เนี่ยถ้าเธอถามช้อปปี้
ช้อปปี้ <laughs>
อืม
ไม่ต้องถามแล้ว
ไม่อยาก ไม่ถามดีกว่า
<laughs>
เดี๋ยว ผมกลัวคำตอบ
อ่า
อ่า ไม่ถามดีกว่า กลัวคำตอบจริง
<laughs> งั้นเดี๋ยวเขาถามก็ได้
ๆอ่ะ
โอเคเปล่า
โอเค
โอเคครับ จริงๆหนูซื้อชุดมาสองชุดแต่ชุดแรกหนูรีบเลือกไปหน่อยไง
เป็นยังไงอ่ะ
อันนี้คือชุดที่สองที่หนูเลือกนานหน่อยแต่ชุดแรกมันเลือกไว้มันไม่รู้มันแปลกๆนะ
มันดูแปลกๆเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่แปลกไหมที่ผมคิดถึงคุณอะ
แต่แต่
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。
มันเร็วได้แค่นี้จริงเหรอ
หนูก็สงสัยอยู่อะโกย
เฮ้ย
มาร้อยสามเองอะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันร้อยเจ็ดร้อยแปดเลยนะ
ใช่ว่าเขา nerf ปะดิ
แสดงว่าเขา nerf ไว้ให้ตัวนั้นแรงอ่ะ เฮ้ยจริงไงเอาน้ำมันจะหมดแล้วไม่เติมจริงหรือเปล่าเนี่ยน้ำมันอ่ะ
ยังไม่ได้เติมเลย
สวยแล้ว
ไม่มีเหรอแถวนี้มีนะข้างในไงข้างหน้า
มีมี จะถึงไหม
ถึงสิคะโอ้โห เนาะมันช้าเนาะ เหมือนไม่ใช่มอไซค์
บิ๊กไบค์ด้วยนะ
หนูไปทำให้มันแรงๆดีไหมเนี่ย
มันถ้าไม่
ขับอย่างนี้ฟาร์มมันไม่ได้รอบอ่ะ ไอ้ปุกปิกหนูยังแรงกว่าอีกอ่ะ
ใช่
ฮัลโหลครับ
ครับ
ทำงานอะไรกันมาเหรอครับ
อ๋อไปเที่ยวกันมาฮะ
อ๋อ
ใช่
รถทริปเหรอครับ
ครับผม
งานสนุกปะ
ก็ สนุกดี
นะ
ครับ
นี่ไง
เนี่ยเหรอเกงชมพูอ่ะ
ใช่ <laughs> แปลกๆปะ
เออ
แบบแบบเมื่อกี้ดีกว่าใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้ดีกว่า เปลี่ยนไหม ต้องไปแอบอะ
ก็ตอนเป็ดกับเกลว่าน่าเกลียดอ่ะ
อายเหรอ เห็นเขาเปลี่ยนกันว่อนเลย
<laughs>
<laughs> ยังไงเหรอ
ก็
ผมหลับตาตลอดเลยฮะ
ไม่ต้องพูด เมื่อกี้ใครอะโกย
ไม่รู้เหมือนกันก็ถามไปไหนมาครับไปทำงาน
กิ๊กอะโกยเหรอเอ้ย
ผู้ชายอะนะ อ๋อ อืมมีถังแตกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เดี๋ยว